สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล มื้อนี้สิไปฉีดฮอร์โมนพี่น้อง สิไปฉีดฮอร์โมนอ้อย พู้นละ อ้อยอยู่พู้นละ สิผสมแล้ว แล้วก็สิเอาไปฉีด สิเอาไปฉีดแล้วก็ได้หัวเชื้อน้ำหมักปลาเนาะพี่น้อง ได้หัวเชื้อน้ำหมักปลากับผลไม้ ปลามีทุกอย่างปลาครับ ยามปลาลงลีเนาะ มันหลาย ก็เฮาเฮ็ดปลาแดกปลาร้าแล้ว มันเหลือ มันเน่า เฮาก็เอาซุมปลาซิว ปลาข่อ ซุมที่เฮาบ่เอาปลาข่อน้อย ปลาข่อใหญ่มาเนาะ เอาหัวนะ ไปเทลงถังแบบนี้เนาะพี่น้อง เทลงถังซี้ล่ะ แต่บ่แม่นถังนี้ดอก อันนี้เป็นถังน้ำ มีอีกถังหนึ่งอยู่ ที่ลุงศักดิ์หมักไว้ ตั้งแต่พุ้นล่ะ ตั้งแต่ปลาลงลีลงตงพุ้นล่ะเนาะ อันนี้เป็นลุงศักดิ์มากรองเอา กรองเอาหัวเชื้อมัน เอาน้ำมันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากออกดำๆ แน่ มีลงทุกอย่างล่ะพี่น้อง เป็นปลา เป็นปลาทุกอย่างล่ะครับ แล้วก็ผลไม้ทุกอย่างเนาะ กับมีหลายอย่างอยู่ กับมีบักม่วงแน่ มีกล้วยแน่ มีทั้งปลากล้วยเนาะ แล้วก็เปียกมังคุดแน่ เปียกเงาะแน่ที่เฮากิน เอาลงในถังหมดอะพี่น้อง เอาลงในถังหมักไว้ โอ้ เป็นปีพี่น้อง แต่หมักไว้เป็นปี ตั้งแต่ลุงศักดิ์บ่ทันได้มาทำช่องยูทูบนี่เนาะ เอาหมักไว้ หมักไว้ก็มาฉีด ก็ได้การเด้พี่น้อง งามอยู่ ไปเปิดมา นี่ มื้อนี้ได้เอามาใส่ขวด ขวดน้ำเนาะ ขวดน้ำโพลีลิตรเฮา มาฉีด ฉีดทุเรียนก็งามเด้พี่น้อง ฉีดทุเรียน ฉีดผลไม้เฮา หลายอย่างอยู่ ลุงศักดิ์ก็มาฉีดก็ได้การอยู่เด้ครับพี่น้อง ได้การอยู่ ทางทุเรียนลุงศักดิ์พุ้น มาฉีดก็ได้การอยู่พี่น้อง งามอยู่ เป็นปีแล้ว แต่หมักไว้นี่ ปีกว่าๆ แล้ว หังบ่ได้ให้มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าช่วงนั้นบ่ได้ทันได้ทำช่องอยู่เนาะ บ่ได้ทันทำช่องยูทูบอยู่ ก็เลยบ่ได้มาถ่ายทำ เดี๋ยวจะเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ที่ลุงศักดิ์หมักไว้ หมักปลา หัวปลา ผลไม้ ถิ่มลงหมดล่ะพี่น้องอยู่หั่น ทีแรกก็มีกลิ่นอยู่ ช่วงนี้มันโดนแล้วเนาะ มันบ่ค่อยมีกลิ่นปานใดดอก มีแต่มันหอมเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่มันหอมอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผสมฮอร์โมนฉีดกันพี่น้องบัดนี้ สิไปฉีดอ้อยก่อน มันสิสวยเนาะ ฉีดยามมื้อเช้านี่เนาะ ช่วงตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่า ช่วง เพราะว่ากรีดยางแล้ว กรีดยางแล้วก็เลยสิมาฉีดฮอร์โมน อ่ะ ทำการผสมก่อนพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวผสมฮอร์โมนก่อน เขย่า เขย่าจักหน่อยกันพี่น้อง เขย่าจักหน่อย อันนี้สองฝา หัวเชื้อน้ำหมักนี่สองฝา ต่อน้ำ 20 ลิตรเด้อพี่น้อง ต่อน้ำ 20 ลิตร ไปฉีดกันบัดนี้ สิมาฉีดแปลงนี่แหละครับพี่น้อง อ้อย 1 เดือนกับอีก 5 มื้อครับผม เกิดงามแล้วเด้อครับ นี่เกิดใกล้สิเบิดแล้ว ถ้าดินก็เริ่มแห้งแน่แล้วเนาะ ว่าสิมาฉีดแปลงนี้แหละพี่น้อง อันนั้นแปลงนั้นเป็นอ้อยตอเนาะ เป็นอ้อยตอ อ้อยตอสาม มันก็ขึ้นยาวงามแล้วล่ะ แต่อันนี้อ้อยปลูกใหม่ อันนี้อ้อยปลูกใหม่ก็เลยสิมาฉีดมื้อนี้ล่ะพี่น้อง มาฉีดแปลงนี้ ไปฉีดกันเลยพี่น้องบัดนี้ อ้อยตออย่าเพิ่งฉีดต่อ ฉีดอ้อยปลูกใหม่ก่อน เกิดหลายแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็อ้อยปลูกใหม่ K11 พี่น้อง เบิ่งตอเบิ่งหน่อเพิ่นดู เกิดดีคัก ก่อนสิเกิดดี ลุงศักดิ์สูบน้ำใส่ครับพี่น้อง โห น้ำอยู่ห้วยพุ้นละ ช่วงสูบน้ำมาใส่เนาะ เพราะว่าดินก็แห้งแน่ หม่องแห้งหม่องซุ่ม หม่องใดแห้ง ลุงศักดิ์ก็เอาน้ำมาใส่เนาะ สูบน้ำมาใส่ ยามเพิ่นเกิดดีครับพี่น้อง นี่หน่อเพิ่นกากซากเลย หน่อเกิดดีคักเพิ่น K11 เนาะ เกิดดีครับเพิ่น ไปฮอดพุ้นละ อ้อยตอพุ้นละ มื้อนี้ก็สวยแล้วเนาะครับเนาะ ได้สามเป้มื้อนี้ ฉีดได้สามเป้ เพิ่งเคิ่งสวน เพิ่งได้เคิ่งสวน มื้ออื่นยังสิฉีดต่อ มื้อนี้ก็สวยแล้ว มื้อนี้ว่าสิไปหยอดน้ำกรดยางก่อนครับผม หยอดน้ำกรดยาง แล้วก็มื้ออื่นยังสิมาฉีดใหม่เนาะ ฉีดน้ำหมักปลาคือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้ก็สวย สิไปหยอดน้ำกรดจักคราวก่อน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์แชนแนลนี่เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ อยู่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ฝากกดติดตามลุงศักดิ์นะครับ คอมเมนต์ไว้คือเก่าล่ะครับผม เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิเข้าไปเล่นบ้านเล่นซ่องคือเก่านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวลุงศักดิ์สิไปหยอดน้ำส้มยางก่อน น้ำกรดยางเนาะครับเนาะ ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ